ท้องเอ้ยท้อง
แดง
เออ
มึงอยู่เฮียนบ่
บ่
เอาเสียงหมาที่
เฮานี่ละอยู่นี่ละเว้าเล่นซื่อๆดอก
เฮ้ย โอ้ย ไล่หมาไอ้กูแน่กูย่านแมว
เอา ว่ามีหมามีแมวดอกเท่าเฮาเลี้ยงแต่ไก่
ตี
ว่าเขามาชะกอนแน่เขามาเฮียนมาชั่นชะกอนแน่
ใช่ล่ะ โอ้ยนางเถ่าโกโซยุบปอบมึงเอ้ย
ออกกระเท่าซ้ำเก่าหันละ
ตกมาปีนี้มาเถ่าคักเถ่าแน่แต่เฮ้ย
ธรรมดาละจะสิได้กินข้าวไหมบ่อันอันท้อง
มาจังไหน
อันมึงเป็นหยังจังนานมากกระดอกกุละทากินข้าวนะมึงข้าวง่าย้
โอ ยกิจวัตรประจำวันของฉันไปชูมือ
มันหนังไปเสียหยามันบ่
ว้ายเสียหยามันจังไหน
ฮะ
กิจวัตรประจำวันของคืนฉันคือไปจังหันค่ะ
ไปวัด
อือ
โอ้ยจะไปวัดไปว่าและเถ่าเทบ้านแห่งชาแห่งลือ
เป็นยัง เขาชาอย่าง
ชาพระเจ้ามักพระมักเน้นว่าฉัน
ว้าย ไทยบ้านชาเดี๋ยวนี้ ข่อยจีไหมปากมันเดี๋ยวนี้
นั่น
ข่อยไปวัดชูมือนี่ข่อยไม่ได้มากผ้ามากเน้นเด้อ
คันบ่มักพระมักเน้นเจ้าไปเฮ็ดหยัง
กูมักเจ้าอาวาสพุ่น
นั่นไง
บ่หูจักกูหวังโฉนดที่ดินวัดตี
บอกไป <laughs> ให้ก็เห็นแต่ในข่าวนะจะเห็นแค่บ้านเดียวกันเลยทอ
<laughs> ข้าวหยังเท่านี้
เอากับข้าวอีสีกากอบมันผ้าพักสีนั่นดิ
ว้ายมันเป็นปานนั่นตีเทา
ว่าเป็นปานนั่นแล้ว
ว้ายพากับพ่อพาโยมกับพ่อโยมมาโลด
บ้านเมี่ยงก็บ่คือเก่าจะว่าเขาพรรษาปีนี้เออพระก็บ่มันบ่แกนเพิ่นตกลงกันบ่ท่านได้ได้เฮาเลยบ่เขาพรรษาน้ำเพิ่น
อืม โอ้ ตีตัวว่าไปวัดซ้ำตี
บ่ย่านบ่ได้กินเรา
ปีหนึ่งมันมาแปดเทียเก้าเทียเทศกาลใดก็มาเบิด
ท้อง
อืม
อันลูกมึงจะมันดีเนาะ
เอาบ่คือลูกมึงดอก
หืม
บ่มายามแม่จักเถื่อ
เอาแม่นมันบ่มายามกูมันกระโชงเงินมาให้กูเดือนละสองเทีย
สองเทียกับช้างเทียละร้อยสองร้อยท่านมันมันพ่อชีแตกแดกปอดอีหยังอีเด็ก
เอา เอากูถามดีๆมึงจะมาตอบเป็นฟืนเป็นไฟแท้ละเหรอ
มึงว่าที่กูกระบอกจังสิที่กูเจ้าไหนขนาดเอา
เอา
มันแม่นควบกูปะขนาด
ปะโท อีหานี่กูสิกระตาฟาดตาอีปอบนี่ก็น่า
เซ
มึงจะบอกจังไหนขนาดเอา
เซ
ไม่มึงสิโทษเกิน
โอ๊ย
นั่นไผล่ะเท่า
หมาที่ไหนมาเห่าแซวแซวนี่
ใครล่ะเท่า
ใช่ล่ะโอ้ย
อยู่ไหนน่ะเอายางไปเบิ่งซะ
สวกหน้าสวกหลัง
เฮ้
มีผัวค่ะ
ผู้ใดเฮ้ย
ผัวหนูนี่แหละค่ะ
ผู้ใดท้องเบิ่ง
ไทยบ้านใด
หมาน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  เตงหน้า
อะไรเหรอครับเตง
พาเขากลับบ้านก็ไม่พาเขาขี่รถดีๆพาเขาขี่รถงัวหัวแดงจนฝ่อนหมดแล้วนี่
มันค่อยประหยัดเขาก็ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่บ้านนอกบ้านนาเนี่ย
ทำไม
ดูสิจืนก็จืนแฉะก็แฉะ
ภาษาไทยมีถ่อนด้วยเหรอ
ไทยขอนแก่น
เอาอย่างนี้
เอายังไงอ่ะ
ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว
อุ้ย จะได้เจอแม่เท่าแล้วเหรอ
ใช่
ห้อง
เดี๋ยวเราจะพาไปสวัสดี
จังหวะ
โอเคได้เลยได้เลย
มามาค่ะ
คุ้นคุ้นอยู่
ผู้ใดล่ะเฮ้ย
อ้าวคุณแม่
เอา
สวัสดีค่ะ
ดาว มันไปจังไหนมาจังไหนรู้มันคือบ่มาหาเห็นไหมหาแม่จังเทีย
โอ้ยคิดถึงนี่แหละค่ะก็เลยมาหา
ไปจังไหนมาจังไหนล่ะแม่ชิดฮอดแม่กอดจักบาทแน่
ดากอีนี่ไหม
คิดถึงมากเลยครับไมมัม
เออ
อ้าวคุณแม่
แม่หนังดาว
ไม่ได้กลับมาโดนเอาควายมาเลี้ยงตอนนั้นตอนไหนคะนี่
ควายอยู่ใส่
ควายอยู่ใส่
ท่านเด
โอ้ยควายมาแต่แม่มึงที
เนี่ย
หมูจากน้องหมูเด้งตี
เฮ้ยพูดได้
มันบ่แม่นควาย
ใครคะ
ก็ไม่ไงท้องข้างเฮียนเฮานี่เด้ลูก
นี่ทองเองทองเองภาษาอังกฤษเรียกว่ากรู
เออ
ไปแดกอะไรมาทำไมตัวใหญ่จังเลยนี่
ตก ตกมาปีนี้แล้วได้ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรคะ
ได้เบาหวานกับความดัน
อ๋อ
เราได้ขึ้นก็เก่า
หามึงเอ้ย
โรคฮิตนะนี่
เออไปจังไหนมาจังไหนดาว
คุณแม่
เฮ้อ
หนูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
มากับไผล่ะลูก
อ้าวเอาลูกเขยมาฝากแม่ค่ะ
เฮ้อ
ไทยแดง
สวัสดีครับคุณแม่
เออ
สวัสดีครับควยคุณแม่
โอ้
ว่าจะได้ว่าแม่นควาย
ยบักปอบเนี่ยกระดาษจังว่าบ่แม่นควายเนาะ
ผู้ใดก็ดาว
ผัวหนูค่ะ
ฮะ
ผัวหนู
ผู้ใดก็นี่ลูก
ไปสวัสดีสิ
ผัวครับแม่
ผู้ใดก็ลูก
ผัวค่ะ
ผู้ใดก็ดาว
ผัวครับแม่
ผู้ใดก็ดาว
ผัว
เอาละ
กูกำลังมีแหงมึงเศร้าหาแม่มึงติ
ผัวลูกผัวเต้าก็ไม่เว้น
เดี๋ยว
ชิม
ให้กูถามน้ำเนี่ย
ถามอะไรโอ้ย
ผู้ใดก็
ให้กูเล่นแล้วกับพ่อ
นมหมดอายุนี่
ดาว
จ๋า
สิไปเอาผัวจะไหนแม่ส่งไปล่ำไปเลี้ยนจะไหนมึงได้มาไปใบปริญญานั่น
โอ้ยหนูไม่ได้หรอกค่ะไปปริญญาน่ะนะ
เฮ้อ
ไม่มีหรอกติด เอ ติด บี น่ะนะ
มึงติดหยังดาว
ติดติดแต่ เอ็น
เอ็นอยู่ใส
ลันลัน
เฮ้ย
ใส่
ลันลัน
เฮ้ย
ฮะ โอ้ย
ลาให้แม่จับเอ็นนะแม่
เนี่ยอีปอบ
ของลูก
นี่
อีปอบนี่กระได
ดาว
จ๋า
บ่ได้เดี๋ยวต้องกลับไปเรียนหนังสือให้มันได้ไปไปเรียนยากกลับขึ้นมาให้พ่อให้แม่
แมน
เฮ้ย
หนูหนูไปไม่ได้หรอกแม่
จังไหนจังว่าจังสัตว์ตัว
นั่น กูบอกแล้วเลี้ยง
เขาไม่รับแล้วค่ะมหาลัยเขาไม่รับแล้วค่ะ
ดาวบ่ได้แม่บ่ให้ไปน้ำบักอันนี้เด็ดขาด
ดาว
ค่ะ
ไหนว่าจะพากลับบ้านน่ะทำไมพามาคอกหมูอย่างเงี้ย
คอกหมูอยู่ไหนคะ
นี่ไง
อันนี้บ้านคุณแม่ค่ะ
ฮะนี่เหรอบ้านน่ะ
ค่ะ
นี่ละบ้านล่ะ
บ้านแม่
ทำไมเหมือนคอกหมูคอกวัวจังเลยอ่ะ
เอา
ไหนบอกว่าที่บ้านรวยล่ะดาว
รวยจริงค่ะแต่ว่าสร้างพออยู่
รวยเหรอ
ดาวจะไปเอา
รวยค่ะ
นี่เหรอคือรวยอ่ะ
กระมันเถอะ
ไหนบอกว่าบ้านหลังใหญ่โตมีรถหรูขี่
บังดู
พอมาเจอสภาพแล้วดูซิอะไรเนี่ยเลี้ยงหมูก็เลี้ยง
บัง บังมันเมาให้พ่อให้แม่ดูดาวจะ ไปนะมันเดล่ะอยู่เฮียนแม่
ถ้าจะเป็นอย่างนี้พี่ไม่อยู่หรอกพี่จะกลับกรุงเทพ
เอาอย่าเพิ่งไปค่ะอยู่กับ
ดาวมึงอย่าไปอยู่นะแม่พี่นะลูก
กลับกรุงเทพดีกว่าอย่ามาอยู่เลยดาว
กลับไปเรียนหนังสือดาว
โอ้ ย
ไปเรียนหนังสือดาว
เศร้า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  ขันเหตุการณ์แบบนี้กูจะให้มึงเลือกเลยอีดาว
เรื่องอะไรคะ
มึงฟังกูสิเว้าสู่มึงฟัง
ค่ะ
กูให้มึงเลือก ระวังผัวมึงจมน้ำกับแม่มึงจมน้ำมึงสิเลือกเอาไผ่เอา
ดาวแม่จมน้ำ
แม่ก็จมน้ำผัวก็จะจมน้ำ
ดาวแม่จมน้ำ
มึงเลือกเลย
หนูเลือกผัวค่ะ
เป็นยังมึงก็เลือกผัว
เพราะผัวคือคู่ชีวิตอยู่กับเราไปจนแก่เฒ่าค่ะ
ดาวแม่จมน้ำ
หนูไปก่อนนะคะแม่
แม่นี่เลยลูกดาว
ป้าดาว อย่าไปหัวซาคนแก่คนเฒ่า